สวัสดีครับ อยู่บุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารของโลกฟุตบอลเช่นเคยครับเมื่อคืนนะศึกพรีเมียร์ลีกนะเตะกันหลายคู่เลยทีเดียวนะครับแล้วคู่ที่หลายๆคนสนใจนะก็คือ อันดับหนึ่งนะของพรีเมียร์ลีกนะตอนนี้นะฮะคือลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับหลังจากที่มีฟอร์มการเล่นนี่เรียกว่าสะดุดแล้วกันนะหลังจากที่เสมอกับผีแดงไปนะครับแล้วก็ยังคงเสมอต่อเนื่องนะครับ <laughs> ก็ไม่สามารถคว้า3แต้มได้ล่าสุดนะฮะเขาต้องไปบุกเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งบอกเลยว่างานนี้ไม่ง่ายไม่หมูจริงนะครับแล้วก็ในตลอดเกมนะค่อนข้างที่จะอึดอัดนะสำหรับแฟนๆหงแดงนะเพราะไม่สามารถทำประตูได้เลยครับแต่สุดท้ายนะก็กลับมาชนะนะ2-0นะครับหลังจาก 90 นาทีไปแล้วนะครับโดยดาร์วินนูเยสนะยิง 2 ประตูเลยนะครับผมก็ระเบิดฟอร์มนะนัดนี้นะครับผมก็มีคนพูดถึงกันค่อนข้างมากมายนะครับในกรณีของดาร์วินนะครับเพราะว่า มีข่าวว่าสโมสรจะปล่อยตัวเขาแล้วด้วยซ้ำนะครับแล้วก็หลายๆทีมเริ่มจับตามองเขาแล้วด้วยนะครับแล้วก็บวกกับแฟนๆหงแดงหลายๆคนที่ผมเคยเห็นนะฮะใน โพสต์หรือกระทูบ้างนะก็แอบเชียร์นะครับให้ขายดาร์วินกันนะครับซึ่งปกติน้อยนะน้อยน้อยน้อยคนนะฮะนักเตะระดับท็อปนะครับที่ แฟนๆจะเริ่มเบื่อหรือแบบเริ่มบ่นอะไรอย่างเงี้ยนะในเคสของนักเตะของ ต้องบอกว่า ในส่วนของสาวกหงแดงอ่ะต้องบอกก่อนว่าผมจะดูบุคลิกของแฟนๆแต่ละทีมนะส่วนถ้าเป็นของลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะให้กำลังใจนักเตะมากมายนะพอสมควรเลยนะครับจะไม่ค่อยบ่นเท่าไหร่ถ้าของผีแดงเนี่ยจะบ่นชิบหาย <laughs> คือเล่นไม่ดีก็พร้อมสาปแช่งอะนะครับผมแต่ก็พอเล่นดีก็จะกลับมาชมอีกนิดนึงพอเล่นห่วยก็จะสาปแช่งต่อนะเราก็พร้อมไล่นะแต่ถ้าของหงแดงเนี่ยจะค่อนข้างเอาใจช่วยนักเตะนะแต่ว่าเคสของดาร์วินต้องบอกว่ามีหลายๆครั้งเหมือนกันที่แฟนๆก็รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่เหมาะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลังจากที่เขาย้ายมาแต่ยังไม่ระเบิดฟอร์มเก่งจริงๆได้เลยนะก็อลิซงเบเกอร์นะครับก็ผู้รักษาประตูนะฮะพี่ใหญ่นะของหงแดงนะเขาก็ออกมาพูดนะว่าดาร์วินเนี่ยซ้อมหนักมากนะครับผมแล้วก็ตั้งใจมากนะครับที่จะ มีฟอร์มการเล่นที่ดีกลับมาโดดเด่นให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าจะเห็นเลยนะครับว่าดาร์วินในวิธีการต่อสู้ทุกจังหวะนะฮะการต่อสู้ของเขาเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาตั้งใจมากๆนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ เบเกอร์นะเขาได้อลิซงนะเขาก็ได้บอกว่าเนี่ยที่สำคัญเลยเนี่ยนัดเนี้ยมันเป็นการที่ทำให้เห็นเลยว่าดาร์วินสำคัญต่อลิเวอร์พูลแค่ไหนนะครับผม การเล่นในพื้นที่ในกรอบเขตโทษของเขาเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะมีความอันตรายเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเป็นการให้กำลังใจนะครับเพื่อนร่วมทีมรุ่นน้องนะครับก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับก็คนเรานะก็จะเมื่อไหร่ที่เราตั้งใจมากๆนะมันจะมีจังหวะหนึ่งนะฮะมันจะต้องมีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะครับที่สามารถทำให้เราทำได้หวังว่าดาร์วินจะรักษาฟอร์มแบบนี้ได้นะครับผมก็ต้องติดตามต่อไปครับเอาใจช่วยนะครับผม สำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็ดาร์วินนูเยสด้วยนะฮะโอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะขอย้ายไปทางฝั่งของลาลิก้าบ้างดีกว่านะครับเมื่อคืนบาร์เซโลนานะครับบุกไปเสมอกับเกตาเฟ่นะฮะ1-1นะฮะนัดนี้นะฮันซี่ฟลิกนะฮะผู้จัดการทีมของบาร์เซโลนานะครับได้ออกมาบอกนะครับว่าสำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือการจบสกอร์ไม่ได้นะครับของบาร์ซ่านะฮะคือจังหวะสุดท้ายนั่นเองนะครับไม่คมพอนะครับคือ เราจะเห็นเลยว่าในครึ่งแรกเนี่ยบาร์เซโลนาค่อนข้างที่จะมีโอกาสทำประตูได้อย่างมากมายนะแต่ว่าสุดท้ายก็ยิงป๊อกยิงแป๊กไปนะฮะยิงหลังคาบ้านบ้างอะไรนะ คือไม่เข้ากรอบเอาง่ายๆนะไม่ทำประตูไม่ได้นะไม่คมพอนะครับนี่คือปัญหาของบาร์เซโลนาในนัดนี้นะคือถ้าจะบอกว่าเฮ้ยบาร์ซ่ายิงไม่คมทุกนัดเนี่ยผมว่าไม่ใช่นะเพราะว่าเพิ่งระเบิดถังอุจจาระ เรอัลมาดริดมานะครับ <laughs> ก็จะเห็นว่าบาร์ซ่าเวลายิงได้มันก็ยิงเละนะฮะยิงขี้แตกขี้แตกเหมือนกันนะครับแต่ว่า นัดนี้นะมันเหมือนอึดอัดอ่ะมันยิงแล้วมันไม่เข้ามันจะมีวันที่เขาเรียกว่าคล้ายๆนัดอาร์เซนอลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเห็นไหมฮะนัดที่อาร์เซนอลเจอแมนยูคือยิงยังไงก็ยิงไม่เข้าอ่ะดวงมันไม่มาดวงมันแบบดวงมันไม่ได้เก็บ3แต้มนะครับผมก็เข้าใจในความอึดอัดตรงนี้นะซึ่งบาร์เซโลนานะฮะนัดเมื่อคืนก็เป็นหนึ่งนัดนะครับที่ยิงยังไงก็ยิงไม่เข้านะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเกตาเฟ่ต้องให้เครดิตด้วยนะครับว่าเขา มีฟอร์มการเล่นได้ดีด้วยนะในช่วงเวลาไล่ๆมาเนี่ยนะฮะช่วงก่อนเจอบาร์ซ่าเนี่ยเขาก็ค่อนข้างมีฟอร์มการเล่นที่โอเคอยู่นะไม่ได้ถือว่าเละหรือว่าแย่อะไรนะครับแล้วก็ในบ้านของเกตาเฟ่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับก็ต้องให้เครดิตเขาตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งสำคัญที่สุดนะครับบาร์เซโลนาตอนนี้นะฮะแต้มก็ห่างกับแอตมาดริดเพิ่มไปอีกนะครับตอนนี้เป็นคะแนนนะครับซึ่ง ยังไม่ได้ห่างจนไล่ตามยากมากมายหรือตามไม่ทันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นการขับเคี่ยวนะที่ทำให้บาร์ซ่าไม่ควรพลาดอีกนะครับเพราะว่าถ้าพลาดอีก9แต้มเนี่ยผมว่ามันเริ่มยากนะเริ่มเหนื่อยอะไรเงี้ยไม่ถึงกับยากเกินไปแต่มันเริ่มเหนื่อยนะครับต้องติดตามต่อไปครับสำหรับบาร์เซโลนานะแอตมาดริดปีนี้แข็งเหลือเกินนะครับยังไงก็ต้องคว้าแต้มมาให้ได้เรื่อยๆนะถ้าจะเอาแชมป์ลาลิก้านะครับผมก็อาจจะช่วยแฟนๆบาร์เซโลนาทุกท่านด้วยนะครับผม
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะขอพูดถึงการโยกย้ายของ สโมสรลิเวอร์พูลบ้างดีกว่านะล่าสุดนะครับแบ็กซ้ายนะฮะมิลอสแคคีสนะฮะของบอร์นมัธนะครับผมก็เป็นจุดนะฮะเป็นที่สนใจของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะเราจะเห็นว่าหลังจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับผมเข้าสู่ ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยมันเป็นหลายๆอย่างที่เริ่มต้องเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของเจนนะครับคืออย่างนักเตะนะฮะดาวรุ่งนะอย่างเมื่อก่อนเลยนะฮะอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์นะฮะก็ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นตัวหลักไปแล้วนะครับมันไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วนะครับมันเป็นชุดนักเตะที่เขาเรียกว่าเป็นรุ่นใหญ่ในทีมแล้วนะครับแล้วก็ อย่างซาร่าเอ่ยนะฮะหรือฟานไดเนี่ยก็อยู่ในช่วงแบบเขาเรียกว่าบั้นปลายนะช่วงท้ายๆของชีวิตนักเตะนะครับที่เขาเรียกว่าช่วงผ่านจุด peak อะเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ซาร่ายังไม่ผ่านซาร่ายังมีจุด peak อยู่นะสำหรับผมยังให้อยู่แต่ว่าร่างกายเราไม่รู้นะต้องดูกันรู้การหรือรู้การนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอายุอานามที่มันเลี่ยงไม่ได้นะนักเตะนะครับแต่ละคนนะครับผมแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันด้วยนะครับก็นี่คือตำแหน่งที่ ลิเวอร์พูลต้องการแคคีตเข้ามานะฮะที่จะมาเสริมนะครับหรือเตรียมทดแทนนะครับสำหรับแอนดรูโรเบอร์สันนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยโวยวายมาหลายปีแล้ว <laughs> คือเป็นนักเตะจอมโวยวายนะคือช่วยทีมเนี่ยมาหลายปีแล้วนะครับผมแล้วก็น่าจะผ่านจุด peak ของเขาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมองไปที่นักเตะคนใหม่นะที่เข้ามานะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลแฟนเนี่ยเสียงค่อนข้างดังนะครับตรงไปที่แคคีตนะฮะนักเตะนะครับของบอร์นมัธนะที่เรียกว่าฟอร์มการเล่นฤดูกาลนี้นี่จัดจ้านเหลือเกินนะครับผมก็น่าสนใจครับว่าการขาดหายไปหรือการปรับเปลี่ยนทีมนะของอาร์เน่ สล็อตเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะแต่ที่แน่นะผมค่อนข้างเชื่อใจสล็อตไปแล้วนะครับถึงจะไม่จบฤดูกาลก็ตามหรือสล็อตเพิ่งมาคุมฤดูกาลแรกนะครับมันอาจจะยังไม่ได้มีแชมป์อะไรมาการันตีชัดเจนแต่ผมเห็นรูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลแล้วมันค่อนข้างที่จะนิ่งนะสำหรับผมนะคือต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยถ้ามีเสมอมีหลุดฟอร์มมีอะไรอย่างเงี้ย คุณหันมาดูนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นหลุดไปไกลกว่าอีกนะครับหลังใครจะมาเคยคิดครับว่าแมนซิตี้จะหลุดขนาดนี้ผมมองว่าไม่มีทีมไหนเลยนะที่รักษา มาตรฐานได้แบบยาวๆลากๆจริงๆนะเพราะว่าความเข้มข้นนะครับของพรีเมียร์ลีกมันค่อนข้างที่จะมากขึ้นมากๆนะครับแล้วทำให้ทีมกลางๆตารางเดี๋ยวนี้มันสามารถกลับมาสู้นะกับทีมหัวตารางได้ หลายๆนัดที่เราเห็นนะเมื่อเตรียมการมาดีหรือแผนการเล่นที่มันลงตัวหรือหัวจิตหัวใจนักเตะเขาโมเมนตัมเขาได้นะเขาพร้อมสู้กับทีมใหญ่เสมอเหมือนกันนะผมก็น่าสนใจครับต้องติดตามต่อไปนะ ในกรณีของแบ็กซ้ายคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับผมโอเคครับผมขอกลับมาพูดถึงพรีเมียร์ลีกคู่หนึ่งนะครับเมื่อคืนนะครับผมก็ ไม่พูดถึงไม่ได้นะเรียกว่าบิ๊กแมตช์แล้วนะครับผมก็คืออาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่านะเมื่อคืนนะครับแบ่งแต้มไปครับ2-2นะครับใครจะไปเชื่อนะครับผมคือทันทีที่อาร์เซนอลนำก่อน2ลูกนะครับผมจากมาร์ติเนลลี่นะครับผมแล้วก็คายฮาแวร์ตเนี่ยนะผมคิดว่าวิลล่านะเตรียมกลับบ้านเก่าได้เลยนะครับคืออาร์เซนอลเนี่ยมันพอมันถล่ม 2-0 แล้วมันยิงไป2เม็ดแล้วนะผมคิดว่าโดนต่อแน่ๆนะครับแต่ที่ไหนได้นะวิลล่านะกลับมาระเบิดฟอร์มเก่งนะครับผมก็ คืออาร์เซนอลไปโดนไข่แตกนะทำให้ นักเตะของแอสตันวิลล่าเนี่ยมันมีกำลังจิตกำลังใจขึ้นนะโมเมนตัมมันมานะก็เป็นโอลิวัตกินนะมายิงเสมอได้ด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดับฝันแฟนๆปืนใหญ่หลายคนนะเพราะว่าต้องบอกว่ารู้ผลลิเวอร์พูลก่อนอยู่แล้วด้วยนะครับผมก็ล่าสุดนะแต้มก็ห่างเป็น9แต้มนะครับแล้วก็แข่งน้อยกว่า1นัดด้วยนะครับก็ถือว่าลิเวอร์พูลสามารถกระชากแต้มนะครับหนีห่างอาร์เซนอลทีมอันดับ2ได้นะครับสำเร็จนะครับผมก็ต้องดูที่ หลาย ๆ อย่างนะฮะในปัจจัยของทีมนะการเจอกับวิลล่าผมบอกเลยว่ามันพลาดได้นะถึงพลาดยังพลาดถึงแพ้เนี่ยผมก็ว่ามันเป็นทีมที่ต้องยอมรับว่าเขาก็มีของดีนะสำหรับแอสตันวิลล่านะก็เป็นหนึ่งในทีมนะที่ยังอยู่หัวตารางเช่นกันนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับในมุมมองของอาร์เตต้านะครับผู้จัดการทีมนะออกมาสัมภาษณ์นะครับหลังจากที่ทำได้แค่เสมอนะครับเขาบอกว่าสำคัญเลยนะคือนักเตะตัวสำรองของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับไม่เข้มข้นเท่าลิเวอร์พูลนะครับคือไม่สามารถที่จะ มาเปลี่ยนเกมได้นะครับคืออย่างนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยเมื่อมันเล่นกันไม่ออกนะหรือต้องการจังหวะสำคัญเนี่ยเขาจะมีนักเตะนะครับมีตัวตายตัวแทนที่ค่อนข้างที่น่าสนใจนะไม่ได้แพ้เขาเรียกว่า อะไรของลิเวอร์พูลไม่ได้แพ้กันนะสำหรับตัวจริงตัวสำรองนะครับผมสามารถลงมาแล้วเปลี่ยนเกมได้นะครับแต่ว่าในมุมของเขานะกับอาร์เซนอลนะเขามองว่าเมื่อนักเตะของเขาเนี่ยมันผ่านช่วงเวลาไปแล้วเนี่ยมันไม่มีตัวที่เปลี่ยนเกมได้นะครับเขามีแต่ตัวที่ ยิ่งมองดูนักเตะตัวเองยิ่งล้านะครับคือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นั่นก็ออกมาบ่นนะครับแล้วก็คงอาจจะนะฮะเป็นการพูดเพื่อที่จะกระตุ้นนะเพื่อจะ เจ้าของสโมสรนะครับในการเรื่องของการซื้อขายที่จะถึงนี้ด้วยนะครับว่าเขาต้องการนักเตะที่จะมาเอามาสู้นะกับลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะแต่ว่าสำหรับผมผมมองว่าอาร์เตต้ายุคของอาร์เซนอลของยุคอาร์เตต้าเนี่ยถือว่าเก่งแข็งแกร่งนะผมถือว่าเลือกโค้ชได้ดีแล้วนะไม่น่าเชื่อนะพอหลังๆเนี่ย เราจะเริ่มเห็นว่าอาร์เซนอลพอพลาดเนี่ยแฟนๆเริ่มมีโหอาร์เตต้าเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่น่าเชื่อนะโอเคอาร์เตต้าใช้เงินค่อนข้างเยอะครับสำหรับฤดูกาลล่าสุดนะแต่ โอ้โหคุณอย่าลืมนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยมันมียุคที่เขาเรียกว่ามืดมนอยู่นะฮะ ก็เป็นอาร์เตต้าเนี่ยครับที่ดึงทีมกลับมาแล้วก็เล่นได้สนุกนะครับแล้วก็เป็นทีมที่พร้อมล่าแชมป์นะวัดใจกับทีมอื่นๆเหมือนกันนะครับก็ต้องให้โอกาสนะกับเขาด้วยเช่นกันนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับก็ต้องติดตามต่อไปครับว่าฤดูกาลนี้อาร์เซนอลจะลงเอยแบบไหนนะครับ แล้วก็อาร์เตต้าเป็นอย่างไรต่อไปนะกับอาร์เซนอลนะครับ โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายนะครับคืนนี้ครับผีแดงนะครับก็จะมาพบกับไบรตันนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนเลยครับว่ามีคนเจอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอารันเชียเลอร์นะเขามองว่านัดนี้ครับผีนะไม่เก็บ3แต้มหรอกนะล่าถ้าเอาแบบพอได้พอได้นะจะได้แค่เจ้า <laughs> ก็ในมุมมองของเชียเลอร์นะเขาก็ออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ผมฟังก็มีเหตุมีผลนะพอสมควรนะครับก็คือต้องยอมรับว่าไบรตันไม่ใช่ทีมที่ แย่นะฮะเขาเป็นทีมที่เล่นบอลได้น่ากลัวทีมหนึ่งเลยนะครับแล้วฤดูกาลนี้เนี่ย ฟอร์มการเล่นของพวกเขานะก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับผมนะครับเป็นทีมที่มีระบบทีมที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะนักเตะทีมเวิร์กในทีมค่อนข้างดีด้วยนะครับและที่สำคัญนะเขายังไม่แพ้ใครเลยนะ6นัดติดแล้วนะครับผมโอเคครับผีแดงตอนนี้เนี่ยฟอร์มร้อนแรงขึ้นมานะหลังจากที่ เสมอลิเวอร์พูลได้นะครับแล้วก็ผ่านอาร์เซนอลไปได้นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับ พลิกกลับมาชนะนะฮะคว้า3แต้มสำคัญได้ในช่วงท้ายเกมนะล่าสุดนะกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าไบรตันเขาเนี่ยเขาก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีมาเช่นกันนะครับแล้วก็ ในมุมมองของเชียร์เลอร์เนี่ยเขามองว่าสูตรสำเร็จของแมนยูเนี่ยคือการ ตั้งรับและโต้กลับเนี่ยนะครับ เขามองว่าแมนยูจะไม่สามารถใช้แผนนี้ได้กับไบรตันนะครับได้อย่าง success นะครับหรือว่ามันจะดูแล้ววิธีการเล่นของแมนยูเนี่ยจะเหมาะสมกับการต่อสู้กับทีมอย่างไบรตันนะครับเพราะไบรตันเขาก็สวนน่ากลัวเหมือนกันนะมันเป็นการแลกหมัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่มีฟอร์มการเล่นที่แน่นอนและผมบอกเลยนะการต่อบอลนะครับหรือการส่งบอลความแม่นยำนะครับการอะไรอย่างเงี้ยตอนนาทีนี้ต้องให้ไบรตันนะผมให้ไบรตันเหนือกว่าแมนยูนะจากผมนะเพราะเราจะเห็นว่าแมนยูเป็นทีมที่ต่อบอลกันไม่ได้แม่นขนาดนั้นคือมันกำลังเปลี่ยนโฉมนะมันคือการที่ นักเตะของเขาเนี่ยต้องเข้าสู่ระบบใหม่ของอโมริมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเมื่อแมนยูอย่างนัดเซาท์แฮมป์ตันเอาง่ายๆคือเสียบอลง่ายมากนะครับหลายๆลูกนะเตะพลาดเตะอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างไบรตันเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ แกะ press ได้ดีด้วยนะครับคือเขาส่งบอลกันแม่นนะฮะแล้วก็ สุดท้ายก็ต้องวัดกันนะฮะในเรื่องของการจบสกอร์นะครับท้ายนะครับซึ่ง ไบรตันเองก็ น่ากลัวนะในเรื่องของการจบสกอร์นะครับเขาเป็นทีมที่สามารถจัดการได้นะครับเช่นกันนะครับแมนยูเนี่ยยังผีเข้าผีออกอยู่นะ อันนี้ก็พูดตามตรงนะคือแน่นอนนะแมนยูเป็นสโมสรที่ใหญ่กว่าแน่ๆนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเรื่องโมเมนตัมแมนยูตอนนี้ก็มาเต็มเหมือนกันนะครับแต่ อย่าประมาทไบรตันเด็ดขาดนะครับผมบอกเลยว่าไบรตันนาทีนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับก็ติดตามต่อไปครับคืนนี้น่าสนุกมากๆนะครับแมนยูนะต้องจะเอาโควต้า แชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับยังไงต้อง3แต้มนะครับคือหลังๆเนี่ยห้ามพลาดแล้วนะครับในโมเมนตัมที่เป็นแบบนี้เนี่ยห้ามพลาดนะต้องรักษามันต่อไปนะครับแล้วคว้า3แต้มให้ได้นะครับถ้าจะเอา อันดับตารางที่ดีนะเพราะว่าแมนยูหลุดฟอร์มไปมากๆแล้วนะครับในช่วงต้นฤดูกาลนะครับผมก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับแฟนๆผีแดงนะครับผมคืนนี้นะครับน่าสนใจมากๆนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผลกับไบรตันนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ